สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้วันที่ 29 นะครับ เดือน 6 ปี 56 เนาะวันนี้มาติดหน้าร้านผมเลยเนาะ เอ็มช็อปนะครับ เอาครับไมล์รถอยู่ที่ 2,054 กิโลนะครับ รถใหม่เลยเนาะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับเขาใช้เหล็กแหลมๆนะครับ แทงรูกุญแจแทงปุ๊บปิดรูกุญแจเลยพังเขาเลยสตาร์ทรถหนีไปเลย เนาะ เดี๋ยวเราจะมาโชว์การขโมยดูนะครับกดล็อก2 ครั้งนะครับ ตึ๊กใครโดนรถเรานะครับรถจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย การขโมยทั่วไปโดนรถก็จะร้องละผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผีสมมุตินี่กุญแจผีนะครับ แทงรูกุญแจรถเราไปแทงปุ๊บบิด จะสตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุด หยุดต่อเมื่อปลดล็อก แต่ขโมยเราพิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เนาะ เดี๋ยวมาสั่งสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะ ติดเลย ฟันจับ ติดเลยนะครับ ถ้าสมมุติเราลืมล็อกรถนะครับมีโจรใช้กุญแจผีแทงรูกุญแจรถเราเขาสตาร์ทรถไป เราเห็นวีเฮ้ยเขาขโมยรถเรากดปุ่มปลดล็อก ก็ตามมาเอารถมาเนาะการขโมยราคา 1,200 นะครับ รับประกันให้1 ปีนะครับจากเว็บกันขโมยรถ .com เบอร์โทรผม 085-868-6711 นะครับวันนี้วันที่ 29 เดือน 6 ปี 56 นะครับติดไปอีกคันเนาะ ครับ